ไจแกนโตมันคาบตุ๊กแกไปแล้ว โอ้โหมันคาบไปไหนน่ะมันคาบไปไหน โอ้มันคาบไปแล้วณชาช่วยไจแกนโตหน่อยช่วยตุ๊กแกหน่อยเร็วณชาไจแกนโตมันหิวเห็นไหมคะ มันกินตั๊กแตนอีกแล้วเมื่อกี้มันกินตุ๊กแกมันกินตั๊กแตนอีกแล้วดูดิ
น้องทำไม ติดตามมาชานะคะ
นี่คือ ไดโนเสาร์ที่ชาอยากได้139 บาทจาก Shopee ก็ดูสวยดีนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนี่ แอะเข้ามาทำไม <laughs> ชอบไหมชอบไดโนเสาร์ไหม ฮะ อ่ะเปิดเลยค่ะเปิดเลย
เปิดไม่ได้
เปิดได้ไหม ให้พ่อช่วยหน่อยไหม อ๋อ เอาลงเร็วเอาลงเร็ว โอ้โห
เอาไม่ชอบใจกันด้วย
ไจแกนโตโอ้โห
ไอ้ค่ะเอารองเท้า
อ่า
มีรองเท้าใจกันด้วย
เอาสินะคะใส่สิ นี่ มีแสงที่ปากมีแสงที่ตา เดินได้แบบนี้เลย อาจารย์ไปหาอีกข้างมาใส่ดิครับอีกข้างอยู่ไหนอะ
อย่ามันกัดขา
ไปหาอีกข้างมาใส่ค่ะ
อย่ามันกัดขา
อันนี้คือไดโนเสาร์ณชาดูนี่ไงหนัง Netflix เรื่องไจแกนโตโซรัส นะฮะไจแกนโตโซรัสเดี๋ยว มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะ อย่างนี้เลย มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วณชามันจะไปไหนไดโนเสาร์จะไปไหน จะไปไหน มันจะไปไหนครับ มันจะไปหาอะไรกินหรือเปล่าไดโนเสาร์มันจะไปหาอะไรกินหรือเปล่า ฮะ ไจแกนโตมันคาบตุ๊กแกไปแล้ว โอ้โหมันคาบไปไหนน่ะมันคาบไปไหนโอ้มันคาบไปแล้วณชาช่วยไจแกนโตหน่อยช่วยตุ๊กแกหน่อยเร็ว อ๋อ ณชา
เอาออกแล้ว
อ๋อเอาออกแล้วเหรอนั่นไจแกนโตคว่ำลงไปดิ้นเลยมันหิวข้าวหรือเปล่าเนี่ย จับมันตั้งขึ้นมาก่อนเร็วณชาช่วยไจแกนโตหน่อยไจแกนโตคว่ำแล้ว เร็วณชาจับตั้งขึ้นมา โอ้ไจแกนโตปะทะตั๊กแตน ณชา มันจะกัดกันแล้วหรือเปล่า มันแย่งอะไรกันกินหรือเปล่า
ไม่อะไร
อ๋อตั๊กแตนเข้าไปขาใจกันโตแล้ว ชาใจกันโตมันหิวเห็นไหมคะ มันกินตั๊กแตนอีกแล้ว เมื่อกี้มันกินตุ๊กแกมันกินตั๊กแตนอีกแล้วดูดิ ตั๊กแตนดิ้นใหญ่เลยเห็นไหม เห็นเปล่าคะ มันต้องหิวอะไรแน่ๆเลยทำไมเราไม่รู้มันหิวอะไรอ่ะ เราต้องหาให้ได้นะว่ามันหิวอะไรนะ ไม่งั้นมันจะกินสัตว์เรารอบบ้านเลยนะ
แอปเปิ้ล
เจอหรือยังคะว่าหิวอะไร ใช่แอปเปิลหรือเปล่า
ใช่
ไหนลองให้ใจกันโตกินสิณชาช่วยตั๊กแตนก่อนสิ ตั๊กแตนโดนกัดอยู่นะคะ เอาออกมาก่อนค่ะ ช่วยได้ยัง
ช่วยได้แล้ว
แล้วกินแอปเปิลหรือเปล่า มันกินแอปเปิลหรือเปล่าดูสิ ให้มันกินดูสิ มันกินไหม
ไม่กิน
ไม่กินใช่ไหม มันกินอะไรนะ มันหิวอะไรนะ มันถึงได้อาละวาดเนี่ยฮะ สรุปแต่กันโตมันอยากกินอะไรเนี่ยณชาเอาอะไรให้มันกินหรือยัง เขามาไล่กัดคนไปทั่วเลยเนี่ย เอาอะไรให้มันกินหรือยัง เอาน้ำให้มันกินก่อนเร็ว ไปเอาน้ำให้มันกินเร็ว มันหิวน้ำหรือเปล่า มันต้องหิวน้ำแน่ๆเลย เอาสิ เอาน้ำให้มันกินสิ น้ำมาแล้ว ใจโตน้ำมาแล้ว สงบสงบนะ
น้องไม่กิน
กินไหมกินไหม เอาสิ กินหรือเปล่า มันกินหรือเปล่า นี่ไงมันกินแล้ว มันกินแล้ว โอ้ มันกินน้ำณชาแล้ว โอ้ นี่ไงณชามันสงบแล้ว มันหิวน้ำนี่เอง เห็นหรือเปล่าคะ อ๋อ มันไล่กัดไปทั่วเลย กัดตุ๊กแก กัดตั๊กแตน เห็นไหมคะ แสดงว่ามันหิวน้ำใช่ไหมคะณชา มันหิวน้ำใช่ไหม
ดูนะให้หมด
เดี๋ยวก่อนไปเอาน้ำออกเร็ว ตั๊กไอ้จากันโตอิ่มแล้ว เอาจากันโตไปเก็บที่ก่อนแต่ลูกปะ เอาไปเก็บที่นะ มันจะได้ไม่อาละวาดนะ เอาไปเก็บที่ก่อน เอาน้ำตั้ง เอาจากันโตตั้งนะ โอ้โห แล้วชากินน้ำเองเลยเหรอ หิวน้ำหรือเปล่าคะ โอ้ยจากันโตกินน้ำหรือเปล่าเนี่ย ใช่จากันโตกินน้ำหรือเปล่า ไปเก็บที่ด้วยค่ะ กินน้ำเก็บที่ด้วยค่ะ น้ำเก็บที่ตรงไหนคะ โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ณชาขา บ๊ายบายพอ บ๊ายบายกล้องก่อนเลย บ๊ายบายก่อน
บาย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ โอเค